ปาวาละเจดีย์ สถานที่ปลงอายุสังขารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เมืองไพสาลี พุทธองค์นั้นปฏิบัติพุทธกิจมา 45 พรรษา อายุ 80 ปี พรรษาสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำวัดเวฬุวคามครับ ที่ห่างจากนี้ 8 กิโลครับ เป็นสถานที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำพรรษาที่ 45 พรรษาสุดท้าย หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ วันเพ็ญเดือน 3 ก็ได้มาที่ปาวาละเจดีย์นี้ ก็ได้พัก แล้วก็ทำนิมิตให้แก่พระอานนท์ได้อาราธนา แต่พระอานนท์ก็ไม่เข้าใจ ก็จึงทำให้บอกให้พระอานนท์ไปพักผ่อนที่ต้นมะม่วง จากนั้นพอพระอานนท์ไปพักผ่อนก็จึงได้ พญามารก็ได้โผล่ขึ้นมาอาราธนาให้พุทธองค์นั้นได้ ปรินิพพาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า หลังจากนี้ไป 3 เดือนเราตถาคตเจ้า จะปรินิพพาน จึงทำให้ แผ่นดินไหว พระอานนท์ตกใจตื่นขึ้นมาก็วิ่งมา แล้วก็ได้มาถามพุทธองค์ว่า เหตุใดจึงแผ่นดินไหว พระองค์ก็ได้ บอกอานนท์ว่า อานนท์ เหตุแผ่นดินไหวนั้นมีอยู่ 8 ประการ มีอยู่ 8 ประการก็คือ เหตุที่พระองค์นั้นจุติลงมาจากดาวดึงส์แล้วก็ได้ มาตรัสรู้แล้วก็ปลงอายุสังขารนั้นมีอยู่ 8 อย่าง จากนั้น ก็ พระอานนท์ก็ได้อาราธนาให้พุทธองค์ได้ ไป พระนิพพานที่เมืองอื่น แต่ว่าพระองค์ก็ไม่ได้ไป เพราะเหตุผลที่พระองค์นั้นได้ ไปที่เมือง กุสินาราด้วยเหตุผล 3 ประการ คือ เพื่อแสดงสุทัศนสูตร 2 เพื่อโปรดศิษย์คนสุดท้าย 3 เพื่อแบ่งพระบรมสารีริกธาตุอย่างสามัคคีธรรม นี่คือเหตุผล 3 ประการ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ บอกไว้ แล้วก็เหตุ ที่พระองค์นั้นปลงอายุสังขารก็มี 3 อย่าง คือพระพุทธศาสนามีความตั้งมั่น 2 พุทธบริษัทปฏิบัติถูกต้อง 3 พุทธบริษัทสามารถที่จะตอบปัญหาแก้ปัญหาได้ จากนั้น พระองค์ก็ได้เดินทางไปที่ เมืองกุสินารา ใช้การเดินทางระยะทาง 200 กว่ากิโลครับ พระพุทธเจ้าเดินทาง 3 เดือน แต่สิ่งสำคัญก็ พุทธองค์นั้นวางเรียกว่าบางทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะสอนให้เราได้เข้าใจแล้วก็ สอนให้เราได้รู้ว่าสิ่งใดที่เกิดมา ในโลกมนุษย์นี้หรือว่าสิ่งใดที่เราอยู่ เราก็มีพิธีสามารถที่จะแก้ไข สามารถที่จะปล่อยวางสามารถที่จะ วางสมบัตินั้นให้อยู่ในระบบ หรือว่าก่อนที่เราจะสิ้นไป เราก็สามารถที่จะ ปล่อยวางได้วางใจได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปลงอายุสังขาร แล้วก็เราทั้งหลายก็จะได้เข้าใจ แล้วก็เป็นผู้ที่ ปฏิบัติแล้วก็ได้รู้เห็นแจ้งเห็นจริง ในสิ่งที่ควรทำในสิ่งที่ควรใช้ นี้ก็เป็นสถานที่สำคัญที่ เราทั้งหลายที่ควรที่จะได้ปฏิบัติ ดังนั้นปาวาละเจดีย์สถานที่ปลงอายุสังขารนี้ ก็เป็น ส่วนให้เราได้เข้าใจ ในส่วนต่างๆเมืองไพศาลีนั้นก็มีเหตุการณ์อยู่หลายประการนะครับก็คือ สถานที่พระองค์นั้นได้ ปลงอายุสังขารนี้แล้วก็ที่ เวลุวคาม ที่จำพรรษาที่45ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำพรรษา แล้วก็ที่คูตคามป่ามหาวันสถานที่พระองค์นั้น จำพรรษาที่45พรรษาที่5นะครับแล้วก็ สถานที่บารุวคามก็สถานที่พระองค์นั้นได้ สถานที่จำพรร ทำสังคายนานี่หลังปรินิพพานแล้ว100 ปีนะก็มีอยู่ 4-5 ที่นะครับที่ เรา <coughs> ควรที่จะไปดูแลสักการะไปดูไปเห็น ในส่วนต่างๆปาวาละเจดีย์นี้ ก็เป็นส่วนที่ มีพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกแบ่งมา เก็บไว้แล้วก็ทุกวันนี้ก็ เมื่อสถูปพังลงมาเขาก็ได้นำไปเก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑ์ที่ เมือง โกนกัดเมือง ปัตตนะหรือว่าเมือง ปาตลีบุตร แล้วก็ทาง ทุกวันนี้ก็ทางดร.ฉลองก็ได้ นำพาประชาชน